แก๊งสเตอร์เราไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อะดิ
โทรหาเรียงตัวดิ
โทรหามันอยู่สักครู่
ฮัลโหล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 
ว่าไงอะ
ไอการมึงอยู่ไหน
ตำรวจอยู่กูสามคนมึงเอาเลยมึงหนีไป
โอ้ไอเวน
มึง
ตำรวจอยู่ไกลๆ3เฮ้ยเราต้องจัดแล้วตา มันไปเก็บไม่รอเราแล้ว
ไม่เก็บไปรอแล้วนะ
หาตู้ไฟอ่ะมึงมีมึงซื้อยังที่จกที่ตัดสายไฟอ่ะ
ยังไม่เห็นบอกกูอะ
โอ้โหไอเวนเอ้ยเอากูจกก่อน
แตกไหมเพื่อน แตกว้าว
เชี่ยเขาปรับให้ง่ายขึ้นเว้ย กูไม่รู้ว่าถ้าจกสำเร็จอ่ะเขาจะแจ้งเตือนไหมวะเราต้องออกไปจากตรงนี้ก่อนปะ
ได้ยัง มึงขับดิกูไม่รู้ไปไหนรู้
มารับเด็กน้อย
โหลมึงโดนกี่นาทีเนี่ย
โดนจับแล้วโดนจับไป15 นาทีเราไปเป็นเพื่อนไปเป็นกำลังใจเราจะโดนจับกันสี่คนไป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  ไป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 
เดินดี
แผนก็คือกูจะทิ้งใครสักคนลงตรงนี้แล้วกูจะข้ามฟากไปอีกที่หนึ่งเลย อุ๋งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวกูส่ง message มาปุ๊บมึงเริ่มจกเลยกูจะจกพร้อมกันอีกที่หนึ่งเคปะ คุโรไปอีกที่ไหม
เออ
3ที่เลยไป
อะไร ไม่ของผมไม่ไหวครับคุณมังคุดผมไม่ไหวจริง
ได้
ของผมไม่มี skill การกดนี้เลยคุณก็เคยเห็นคุณผมเล่น Dead by Daylight คุณเป็นคนสอนให้ผมเล่นเองไม่ใช่
ๆไอ้กายคอมมึงก็ออกจะแรง
ไม่คอมแรงแต่กูโง่ไงจบไหม มันต้องมี skill play ด้วยไอ้สัส รอขึ้นข้างหลังนะการรอกดขึ้นตรงนั้นเราจะได้ไม่ต้องลงอีก
ไม่ถ้าช็อตกูเอารถไปแค่นั้น พูดด้วยนะว่าช็อตอะ
การ
ได้ครับ
มึงเห็นพลุข้างหน้าปะโคตรเท่อะ
กำลังจกครับ
เฮ้ยสวยสวยสวย
เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สำเร็จสำเร็จ สวยครับสวยสวยได้ top form เกินไปเป้าวะ ว่าไง
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลอุ่งรอดไหม
รอดกลัวรอด
โอเคได้มาเส้นหนึ่งบอกรอแถวนั้นแหละมึงหาที่หลบไปกันกำลังไป
สวย GPS ครับ GPS
GPS ส่ง GPS มาให้กันส่ง
ส่งมาให้มังคุด
GPS มาให้กัน
มังคุดกูชื่อมังคุด
โอเค เออ ข้างหลัง นี่ขวามือขวามือเห็นปะ เอา
ให้กูจกเลยไหมเส้นเนี่ย
ไม่
มึงจะจกได้
เดี๋ยว
ไอการขึ้นข้างหลังไอการขึ้นข้างหลังไอตาขึ้นข้าง
เอาดิเอาดิ
ไม
หน้า
ไอ้ต้าเอาอีก่
อยู่กันสองคนนั่นแหละ
เอาอีกเอาอีก
อ้าว
กา
ทำไม
โล
อ้าว
บอกว่ารอโลบอกว่ารอสัญญาณเหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเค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 
สวย
ใครจะค้าบัตรทำงานใครจะค้าบัตรทำงาน
เออให้ต้าครับให้ต้าครับ
แล้วไหนต้า
ไอ้ต้าเดี๋ยวไปเรียกก่อนเดี๋ยวไปเรียกก่อน
Yes
มีสิทธิ์แตกนะครับคุณผู้ชม
เรา member ไอ้เหี้ย
ติดติด
ครับไม่สำเร็จ
ก็เหี้ยละ
สาระ
ก็เหี้ยละ
สาบาน
เหี้ยเพราะมึงอ่ะ
ก็ จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพราะมึงอ่ะ
จริงเหรออันนี้ถามจริง
One eternity later.
ตู้ม
ไอการไม่ดีรอยเฮียอะไรรู้
สองคนเหรอไปดิปะ ปูนหรือสายไฟ
ปูนดิเฮียปูนมันยากกว่าไอการกูจะบอกกูไม่มีเงินจ่ายค่าปรับอะ
เอา งั้นก็อย่าโดนจับเยเดอร์เท่เกิน
แม่ก็อย่าลืมจับผ้ามึงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึง mark ดิมึง mark ดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ปะ ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ นี่เนี่ยปีนถังขยะขึ้นไป ได้ไหมสวย มีไหม <laughs> โอ้ดูมันวิ่งขึ้นไป
A few moments later.
ไป ขึ้นไป
คือกูจะบอกว่าเราอะ เราจะเป็นนกต่อเว้ยคือตำรวจอะมันไม่ยอมขึ้นมาข้างบนอยู่แล้วมันจะรอดักอยู่ข้างล่างนั่นแหละนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ให้คนที่ได้ปูนอะอยู่ข้างบนโอเคไหมแล้วคนใครจะเป็นนกต่อเดี๋ยวกูเป็นเองเอารถมาเอารถมาให้กู <laughs> ไอ้เหี้ยบอกว่าไม่ได้หลบหนีแบบเฮ้ยผมตกใจครับผมตกใจแค่นั้นพอแล้วก็ดึงเกมมาให้ข้างบนหรือให้หนีก็ได้ไอ้เหี้ยอาจจะโดน10
อ่า
นาทีแต่คนอื่นได้ปูนกันโอเคป่ะ ฟัง ถ้าพวกมึงเหินลงไปตำรวจมันไม่ขึ้นมาตำรวจมันจะอยู่ด้านล่างเดี๋ยวกูจะไปเนียนเองแล้วก็ให้ตำรวจจับกูไปกูก็บอกกูมาคนเดียวกูไม่เคยลองเงี้ย
ไม่มึงไม่มารอตรงที่กูโดดเลยวะ
กูรอรถกูรอตำรวจมาไงเพราะว่าตำรวจจะต้องไม่เห็นกูก่อนป่ะกูจะพามึงหนีไง
เออ เคเค เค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 มึงลงไปรอเลยมึงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขับลงไปกูเดี๋ยวกูเดินขึ้น
ใช่ เออ โชคดีโชคดี สวย สวย
ขวาไปเลยขวาไปเลยขวาไปเลย
ตัวตายตัวแทน ตัวตายตัวแทน
ไอ้กายมันเหินยังไอ้กายมันเหินยัง ไอ้กายมันเหินยัง
มันเหินไปแล้วเขาจับมันนี่อ่ะ ตัวตายตัว
ใช่เหรอ
ผมจงไม่สำเร็จครับผมไม่มีของกลาง ของกลางอยู่นี่ไอ้เหี้ย สวย
ไม่มึงลองคานดิกูอยากมีกำลังใจในการทำงานว่ะ
ได้ แล้วถ้าแตกขึ้นมาเราต้องหาเพิ่มนะ
แต่ก็ชิว แกแตกไปแล้วอันนึงกูไม่ซีเรียสที่อะไรอยู่ละ
ได้ บอกเลยโคตรมัน กูขอท่าดีๆได้ไหมเพื่อนๆอ้าว
เนี่ยแหละท่าเนี่ยเท่สุดแล้วไปเลยไปเลย
เอาเลยครับพี่ชัย ติดเฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
ปิดเว้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมาดิเว้ยเฮ้ย
ไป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  เฮ้ย
โอ้โหใส่แว่นโอเคคงไม่เสพหรอกคนนี้แหละผมแดงจัดเลยครับกินกับแก้มกับน้ำไหม อือหือ ลุงครับ สนใจยาผมไหมครับ ไม่สนอีกแล้ว ผมว่าเราต้องตีสนิทกับลุงก่อนว่ะ สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีไอ้หนู
โอ้คุณลุงมาดูหมวกเหรอครับ
ไม่ใช่ฉันมาดูเครื่องซักผ้า
อือหือ คุณลุงครับผมมีของบางอย่างมาให้คุณลุงดูนะครับ ถ้าคุณลุงสนใจผมขายถูกๆเลยครับ อะไรล่ะ อันเนี้ยครับอันเนี้ยซื้อไหมครับ
กูไม่ซื้อกูจะแจ้งตำรวจ
โอเค แม่งไม่ซื้อ กูโดนอีกแล้ว3 คนละ กูคุยกับมึงทำไมเนี่ย เสียเวลาคุยชิบหาย พี่ชาย ซื้อไหมครับ ลูกค้าไม่ต้องการสินค้าของคุณ เจ๊ ซื้อผมเถอะโอ้โห ลูกค้าไม่ต้องการสินค้าของคุณ อะไรวะ จ๊ะเอ๋ พี่ชายคนนี้แหละ เชื่อผม ในมือถืออะไรครับ ในมือถือน้ำโอเคต้องกินกับของนะ จัดเลยพี่ชาย จัดเลยครับกำลังขาย อือหือ โอ้โห โย อุ้ย พี่ทิ้งแก้วน้ำทำไมอ่ะ พี่ต้องกินกับน้ำนะเขาเรียกกับแก้มอร่อยคล่องคอ อร่อยคล่องคอไปเลย โอ้ ซื้อกี่ขวดครับเอาไป2เลยนะ เอาไป2เลยนะครับเอาไป2เลยนะ ฮึบ โอเคซื้อ2ขวดครับ614 บาท พี่สาว รับไหมครับ โอเค รับกี่ขวดครับ โอเคครับ2ขวด โอเคผมเอาของไปเก็บก่อนแล้วกันนะ โย่ อือหือ คนเดียวเหมา2เลย เต็มเลยเต็มเลยครับเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย นี่หนึ่งคันอีกหนึ่งคันเมื่อกี้ครับ นี่นะ นี่นี่นี่ไปแล้วปิ้ว เมื่อกี้มาสองคันเว้ยเฮ้ย ไปแล้วครับ ไกลแล้วนะคงไม่เห็นผมหรอก วนรถกลับมาซะด้วย คุณ เกินไปเปล่า เกินไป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  ไปทำหน้าที่ของคุณเถอะ ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมรอนี่สักพักนะครับผมต้องไปเก็บของละ อันตรายละตำรวจมาสองคันงี้ไม่ไหวว่ะ คันเดียวยังไม่ไหวเลย
มีปูนกับสายไฟเท่าไหร่
มีปูนสองสายไฟไม่มี
ดูดิ
ไปไปไปเอาเงินแดงไปแลก
เชี่ยปูน เออเราลองดูไอ้เชี่ยจะได้แบบ
เงินแดงเอาพันถ้วนไหมเอาพันถ้วนไหมหรือไง
ไม่เอาไปให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลย
มีเท่าไหร่ ตอนนี้มีเท่าไหร่
มี
เอาไปให้หมด
เอาไปให้หมด
2,180 บาท
เอาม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 า
เอามาให้หมดเอามาให้หมด
รวยรวยร้อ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 ย
มามา
เงินบริสุทธิ์ตอนนี้กูมี792กดละปึ๊บ 2,300 บาทป่ะ
ฮะ
ฮะ
ได้แค่ 2,300 อ๋อไอ้เหี้ยมันหายไปหนึ่งอ๋อมันหายไป 1,000 โอเคเอากดได้อีก 1,000 อ่ะ
เอาไอ้ต้า1,000มันได้แค่คูณสองเอง
1,000ได้แค่ 2,000 บาท
ใช่ ไอการเนี่ยมึงแลกอยู่ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งแลก
เนี่ยเอาอันนี้ 2,200 ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยทำไมมันแค่คูณสองเองอ่ะ
แล้ว พวกมึงโดนจับคนละ 1,500 เนี่ยนะ
ไม่อะไอ้เหี้ยไม่คุ้มจริงได้แค่4,000อ่ะนะ
ต้องห้ามโดนจับเลยเว้ย
<laughs> จะร้อง
ต้องห้ามโดนจับเลยเว้ยงั้นน่ะ เกินไปปะวะ
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่คุ้มจริงอันนี้สาระนะ
มาร์ค เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเราจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะคูณสองเองเหรอวะ
มึงเอา
เฮีย1,000ได้แค่คูณสองโอ้โหท้อเลยไอ้สัส
เหี้ยเซิร์ฟนี้เงินแดงโคตรกากเลยวะ
ไม่กัญชามัน กัญชาแม่งถูกจริงกูเห็นเซิร์ฟอื่นอ่ะเขาขายได้ขวดละพันนะเว้ย
คนอื่นเฮ้ยเซิร์ฟอื่นอ่ะใช่เซิร์ฟอื่นอ่ะกัญชาแบบของ rare เลย
กัญชาคือมันแพงมากเลยเว้ยมันทำยากเว้ยไม่ทำง่ายๆเว้ยมึงเห็นเราทำไหม ไอ้เหี้ย ไปะย้ายประเทศ จริง
โคตรเหี้ยท้อเลยไอ้สัตว์พ
แม่งเล่นอย่างไกล เล่นอย่างนาน
วกกูทำกันมาอย่างยากลำบากแค่คูณสอง
เล่นอย่าง
ไอ้เหี้ย
จริง ในพอจะรู้ rate เงินแดงไหมอะ
น่าจะประมาณ3-4ครับประมาณนี้
อ๋อโอเคครับโอเคครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับ ไอ้ต้า
ไอ้เฮียนี่ไม่รู้ไอ้เฮียนี่ไม่รู้ไอ้เฮียนี่ไม่รู้
3-4คืออะไร
ไอ้เฮียนี่ไม่รู้ไอ้เฮียนี่ไม่รู้
ก็คือมีพันหนึ่งจะได้3,000 4,000ไง
พี่ชายรู้ rate เงินแดงไหมอ่ะ
เฮ้ยผมรู้แต่ทองแดงครับผมไม่ทอง
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ พี่สาวพี่สาวพี่ชาย
ครับ
อันนี้ผมเคยถามคุณไปยัง
เคยแล้วครับเคยแล้วเคยแล้ว
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เอ้ามันจะถามทุกคนเลยเหรอวะ
โคตรอนาถ
พี่ชายเสื้อดำ
อ๋อเอา
พี่ชายเสื้อดำรู้ rate เงินแดงไหมครับ โอเคครับ ครับ
ขนาดแก๊งนั่นน่ะ
ไม่แก๊งทำงานสุจริตเยอะไป มึงไม่รู้เหรอแก๊งคนรวย
เหม็นไอ้เหี้ยเหม็นพวกโง่ไม่รู้เหี้ยอะไร
อ๋อเหี้ยด่าเขาไอ้ควาย
ด่าอย่างแรง <laughs> ด่าอย่างแรงไอ้เหี้ย
เก็บเงินแดงเหรอ
ครับ
มันอยู่ เอ้ยผมไม่แน่ใจว่ะ
แล้วพี่ชายเอารถ1 ล้านมาไงอ่ะ
ก็ผมเติมครับ
อ๋อ
เติมก็ OC อะไรครับ
1 ล้านเงินเขียวก็ประมาณ 3,000 บาทครับ3,000 บาท OC
อ๋อ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ไอ้เหี้ยโจรท้อว่ะ
กูจะเข้าประเทศเนี่ย เป็นวันสุดท้าย
โจรท้อว่ะ
เดี๋ยวเขียนจดหมายลาตายถึงไอ้คุโร่ด้วยนะ
เออกูจะลาตายทุกคนที่กูมีเบอร์อะตอนเนี้ย กูจะซื้อจักรยานไปขายปิ่นโตแล้วไอ้เหี้ย ท่านผู้เจริญทั้งหลายใครจะทำงานดำเซิร์ฟนี้นะมึงคิดดี
ๆเติม ทำงานกูทำงาน4 วัน
ใคร
หมดไป 50,000 ทั้งแก๊ง กูได้มา 4,000
ใครเข้าเซิร์ฟนี้แล้วจะมาทำงานดำนะ มึงคิดดีๆ
กูจะเปลี่ยนชื่อเกมไหมละ ไอ้ท้าทายเหี้ยอะไรผักกาดเท้าไอ้สัตว์ เก็บแม่งอยู่นั่นแหละ
ผักกาดยังรวยกว่าเลย
เก็บผักกาดแม่งทั้งวันทั้งคืนนะ
ผมแนะนำนะไปซื้อคามาโชเว้ยเก็บผักกาด เต็มคันรถ เก็บเต็มคันรถ
ใช้คุ้มครับ
เก็บเต็มคันรถไอ้เหี้ยได้มากกว่าทำงานนี้
ประมาณ 12,000 ครับ
แต่ชีวิตมึงจะไม่มีความหวือหวาเหี้ยอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
คือวันมึงต้องเก็บแต่ผักกาดอะเก็บอะกรีดยางอะเก็บน้ำผึ้งเก็บองุ่น
แล้วมึง
จะหลุด
พวกมึงก็ไปเจอคนที่เขามากับแฟนอ่ะแล้วมึงก็ต้อแม่งเลย เนี่ยแหละความหวือหวาของชีวิตมึงไอ้เหี้ยงานสุจริตอ่ะ ไว
กูจะหลุด
พวกกูเสี่ยงตายกันสาดเซไอ้เหี้ยได้เงินแค่เนี้ย
จะบ้า เหี้ย
นี่หักค่าเข้าคุกออกคุกอีก ค่าเบิกรถอีก ค่าเสียเวลาทำนู่นทำนี่อีก เบ็ดเสร็จขาดทุนย่อยยับ ทำงานแทบตาย เสี่ยงก็เสี่ยง ลำบากก็ลำบาก ได้แค่เนี้ย แค่ค่าซ่อมรถก็ไม่คุ้มแล้วครับ สรุปทำงานทั้งหมด 3-4 วัน
เสีย50,000
เสีย 50,000 สรุป
50,000เขียวแลก4,000เขียว โคตรคุ้มโคตรฉลาดโคตรอันตราย
ทำอะไรครับเนี่ย
นั่งฟังครับ
เป็นไงครับ บทความของผมจะเขียนลงชีวประวัติ
ก็ถือว่าเฟี้ยวดีครับ
โอเคครับ แล้วพี่ได้ทำงานดำบ้างไหมครับ
ทำครับ
เป็นไงบ้างครับขอผลประกอบการ
ครับ
ก็ดีนะก็รวยดี
อืมอืมอืม
วันหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
ก็100บวกบวกอะครับ
ฮะ
100K ครับ
ฮะทำงานอะไรครับ
เก็บหอยครับ
อันนี้คืองานดำของพี่ใช่ไหมครับ
ทั้งวันเลยครับ
เก็บหอย
หมายถึงงานดำเหรอ
หมายถึงงานดำไง
งานนำพี่เคยทำยังครับ
ผมไม่เคยทำงานดำเลยอะผมไม่มีรถ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อืมดีดีแล้วครับ
อย่าทำเลยอย่าทำเลย
จริง
ไม่ไหวจริง 100,000
ใช่ครับถ้าขยันก็ถึงอะ
ของจริง แล้วชีวิตขอความหวือหวาสักหนึ่งบทเพลงหน่อยครับ
ก็วอ r z โซนครับเพิ่งเล่นแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรครับ
โอ้โห โอเคครับ สู้ๆนะครับ ไปครับ ไปไหนไปดิ เร็ว ผมต้องการความหวือหวาของชีวิต
โอ้โห
เร็ว เร็วเร็ว
ผมมาแรงสุดแล้วบอกให้
ไปไปยกล้อ ยกล้อ รอบตัด ยกล้อ ยกล้อ burn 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 ให้เด็กมันดู เฮ้ย burn ให้เด็กมันดู burn ให้เด็กมันดู เดี๋ยวพี่ไม่ burn วะ
ไม่มือสัก
กูไม่ได้เป็นคนขับ burn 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 ให้เด็กมันดู burn burn ให้เด็กมันดู
นายนาย สักเสาไหมสักเสาไหม
นี่ หมุน 360 องศา
หนึ่งรอบไหมหนึ่งรอบไหม
โอ้ย
ผมเพิ่งหาเงินได้ 4,000 บาทภายใน 4 วันนะครับ
เฮ้ย แต่ละวันนะไปทำอะไร
นี่แหละครับ
ไอ้ใช่การแรงอยู่นะจริง
ทำงานดำ
โอ้โห เฮ้ยงานดำก็ได้หลายตังค์อยู่
ขับขายประกัน
ไม่ เนี่ยพี่
ที่คุณได้ยินมาเป็นเรื่องไม่จริงครับผมพูดแค่นี้แหละ
โดนจับใช่ไหม
ผมไปทำมาแล้ว
ไม่โดนจับครับไม่โดนจับ
ไม่บว กโดนจับเลยพี่ นอทำงาน 4 วันเงินดำไม่โดนจับเลยได้ 4,000 บาท
4,000เงินแดง
ทำต่ออีกหน่อยน่าจะได้รถแบบพวกพี่อะ
ถ้าเอาเงินแดงไปเปลี่ยนเป็นเงินเขียวน่าจะได้น้อย
น้อยน้อยน้อยครับ
น้อยมากครับ
ใช่ใช่
เนี่ยผมว่าจะเปลี่ยนอาชีพแล้ว ผมว่าจะขายปิ่นโตรอบเมืองว่ะทำด้วยกันปะ
กับกล่องซ่อมกับกล่องซ่อม
เออ3คันนี้แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะไปพี่รอบเสา
คนก็ทำเยอะอยู่นะ
เย้ ไปครับไปใกล้ๆไปใกล้ๆเพื่อนไปใกล้ๆเพื่อน รอบตัดให้เด็กมันดู มึน
คูณสองครับ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
พี่ชาย อะไรครับเนี่ย บอกท้องฟ้าให้รู้เลยครับ
ยืมมอไซค์หน่อยนะครับ
เอาไปไหนอ่ะ
เอาไปชนปั๊มครับ
ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม
เอ้ย เอ้ยปั๊มนี้มันไม่ระเบิดหรอกนะ
เอ้าใช่เหรอ เฮ้ยลองดิลองดิชาย
เออปั๊มนี้มันในกาลาดแล้วรถผมจะพังเอานะรถผมจะพังเอานะ
เฮ้ยลอง เลยลอง เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไง
หัวแตก
กระจาย
หัวแตก เกินไป โอ้เกินไปเนี่ย
สักเสาไหมครับสักเสาไหมครับ สักเสาไหมครับ
ไม่เงย
ได้เดี๋ยวผมต่อให้วันอาทิตย์เลย
โห อาทิตย์เลยเหรอไกลไปดิ
ใช่ใช่